ถ้าบอสไม่ทำงานแล้วจะอะไรกินฮะ แหกตาดูที่ของทั้งบ้านเนี่ยเงินบอสไม่ใช่เหรอที่ซื้อ ทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะ บอสเป็นคนเลี้ยงแอร์แอร์ก่อนบอสกินอยู่
บอส
หืม
อิจฉานางเอกในเรื่องเนาะ ดูดิ พระเอกมาสัญญาด้วยอะว่าจะดูแลนางเอกตลอดชีวิตเลย
แอร์ไม่ต้องอิจฉานะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ แอร์ย้ายมาอยู่กับบอสนะ บอสจะเลี้ยงดูแอร์เอง แอร์ก็เพิ่งเรียนจบบอสไม่อยากให้แอร์เหนื่อยเลย แอร์คนเดียวบอสดูแลไหวอยู่แล้ว
แน่ใจเหรอ
ครับ
สัญญานะ
เพราะคำพูดนี้
สัญญาครับ
หลังเรียนจบ ฉันก็ย้ายเข้าไปอยู่กับบอส ฉันคิดว่าเราจะมีความสุขแบบนี้ไปตลอด
อ้าวบอส เสร็จแล้วเหรอ กับข้าวอยู่ในครัวนะ ไอทำเสร็จแล้ว มีอะไรเปล่า
บอสบอกแล้วไงเสื้อสีดำห้ามซักวันจันทร์ว่าต้องใส่ไปประชุมนะเว้ยทำไมไม่ใส่ใจกันบ้างวะ
บอสไม่ได้บอกแอร์เลยนะ
นี่เราคบกันมากี่ปีแล้วเรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้เรื่องเหรอ แฟนภาษาอะไรวะ
งั้นเอางี้ เดี๋ยวแอร์เอาไปอบแห้งให้
ไม่ต้อง
เลิกกันไปแบบนี้
ทำเองได้นะ
ไม่ได้เตรียมหัวใจเพื่อ ไว้เมื่อเสียเธอไป อยากให้เรา รักกันให้เหมือนที่แล้วมาคงไม่ได้ ในเมื่อเธอได้ตัดสินใจ
ฮึบ
เลือกใคร
อะไรเนี่ย
มีแอร์อยู่เนี่ยมันดีจังเลยเนาะ
มาพร่ำเพ้ออะไรเนี่ยไปกินข้าวด้วยเล่ากับข้าวเสร็จแล้ว
บอสไม่อยากกินข้าวอ่ะบอสอยากกิน กินของหวานได้ปะ
ของหวานอะไรเล่า
หิวอ่ะขอกินขอกินหน่อยนะ
อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้ว
เอาบอสกลับมาแล้วเหรอ กับข้าวอยู่ในครัวเดี๋ยวไอไปอุ่นให้นะ
เดี๋ยวก่อน ไปไหนมา
เนี่ยแอร์เห็นว่าช่วงนี้บอสบ่นว่าเมื่อยบ่อยใช่ไหมแอร์ก็เลยไปซื้อเครื่องนวดไฟฟ้ามาเขาบอกว่าตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะบอส
เดี๋ยวก่อน จะซื้ออะไรทำไมปรึกษาก่อนล่ะ คิดว่าเงินมันหาง่ายนักเหรอ ประหยัดรู้จักไหม พรุ่งนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วย
หากวันนี้ผ
บอส นี่แอร์ซื้อเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เห็นเยอะเลยแค่นี้เอง เอ้ย แอร์มีหน้าที่ใช้เงินนะ ส่วนบอสมีหน้าที่หาเงิน แค่นี้สบายมาก หิวอะไรไหม
ก็นิดนึงนะ เออ แล้วมันมีร้านหนึ่งอะที่แอร์อยากพาบอสไปกินอะไปกินกันไหม ไป
ด้วยตาก็คงไม่รู้ ที่ปากแข็งไม่เป็น
เออว่าแต่
เออเดี๋ยวโทรศัพท์เข้าอ่ะ
เออเออ
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลแอร์
บอสอยู่ไหนแอร์ถึงแล้ว
บอสอยู่ด้านนอกอ่ะ เห็นนี่แอร์
อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ
อ่ะ เอกสารบอส
คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่
งั้นเดี๋ยวแอร์กลับเลยนะ
บอส นั่นแฟนแกเหรอ ชวนมานั่งกินข้าวด้วยกันดิ
เออ ไหนๆก็มาด้วยกันละมานั่งด้วยกันดิ
กินข้าวก่อนไป
บอส หุ้นที่เราแนะนำไปอ่ะเป็นไงบ้างวะเห็นว่าวันนี้วันเดียวอ่ะเขียวทั้งกระดานเลยนะเว้ย แค่เนี้ยนะก็ขึ้นมาสี่จุดละ
มันก็โอเคนะแต่ก็ธรรมดาไปอ่ะตอนนี้มีหุ้นจากนอกมาใหม่ทีเด็ดเลย
เฮ้ยตัวไหนวะไหนลองเอามาดูดิ
รีบเอาออกมาเลย เออนี่ แอร์อะพอจะรู้เรื่องหุ้นอะไรแบบนี้บ้างไหมอะ
เฮ้ย เรื่องพวกนี้เราไม่รู้เรื่องหรอก
แอร์มันจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ วันๆก็อยู่แต่บ้านน่ะ มีสังคมไหมก็ไม่รู้ อีกหน่อยคงเป็นมนุษย์ถ้ำไปแล้วมั้ง ไม่ต้องมาสนใจหรอก กินต่อเถอะ
เพราะคนที่ปลูกเอาไว้
บอสยุ่งมากปะ
บอสขอโทษนะแอร์ คือบอสยุ่งจริงอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดแอร์ด้วย แต่ทำไมซื้อเค้กทั้งทีไม่ซื้อให้มันดีกว่านี้หน่อยล่ะ
พอดีแอร์เห็นว่าเขากำลังจะทิ้งถังขยะอะ ก็เลยไปขอเขามา แต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับบอสอยู่แล้วนี่ เพราะวันๆน่ะ บอสเอาแต่ยุ่ง ยุ่งงาน ยุ่งที่สุด บอสรู้ปะ ทุกวันเนี้ย บอสยุ่งอยู่คนเดียวที่สุดในโลกเลย กลับมาบ้านทีไรอะ ก็พูดเป็นแต่คำว่าอืมคำเดียว
แอร์บอสไม่อยากทะเลาะกับแอร์หรอกนะ อย่างนี้เง่าได้ปะ
บอสรู้อะไรปะ ทุกวันนี้บอสยุ่งจนไม่มีเวลาแคร์ความรู้สึกของแอร์เลยสักนิดอะ เมื่อก่อนบอสไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอะ ตอนมาจีบแอร์แรกๆไม่เป็นแบบนี้เลยนี่ หรือว่าในใจบอสอะ มันไม่เคยมีแอร์อยู่ในใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ววะ ทุกวันนี้ในใจบอสมีแต่งาน งานงานงานแล้วก็งานอะ
นี่แอร์ ถ้าบอสไม่ทำงานแล้วจะอะไรกินฮะ แหกตาดูที่ของทั้งบ้านเนี่ยเงินบอสไม่ใช่เหรอที่ซื้อ แค่ซักผ้าล้างจานเนี่ยมันยากมากเหรอวะฮะ ทำงานหนักขนาดนี้ก็เพื่อแอร์นะเว้ย ทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะ บอสเป็นคนเลี้ยงแอร์แอร์ก่อนบอสกินอยู่ บอสจะเลี้ยงดูแอร์เอง
สัญญานะ
สัญญาครับ แล้วแอร์มีสิทธิ์อะไรมาด่าบอส
ใช่ แอร์ไม่มีสิทธิ์ด่าบอสหรอก แล้วถามบอสหน่อยดิ บอสคิดว่าการขอเงินผู้ชายใช้นี่มันง่ายนักหรอ ทุกครั้งที่แอร์ต้องมองสายตาบอสตอนที่แอร์แบมือขอเงินบอสอะ คิดว่ามันง่ายจริงดิ แอร์เรียนจบตอนอายุยี่สิบ แอร์ก็ย้ายมาอยู่กับบอสเลยอะ แอร์ต้องยอมทิ้งบ้านที่รัก ทิ้งงานทิ้งเพื่อน ทิ้งความเป็นอยู่ของแอร์ที่สุขสบายอะเพื่อย้ายมาอยู่กับบอสอะ แอร์เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่ต้องมาทำงานบ้านทุกอย่าง ดูแลบอสตั้งแต่หัวจดเท้า จนทุกวันนี้แอร์ไม่ได้เหมือนเป็นแฟนบอสละแอร์เหมือนแม่บ้านคนหนึ่งด้วยซ้ำอะ แต่แอร์ไม่โทษใครหรอกนะ แอร์โทษตัวเองเอง ที่มองบอสผิดไปอะ แต่บอสอย่าลืมนะ บอสเป็นคนพูดกับแอร์เองไม่ใช่หรอก่อนที่จะพาแอร์มาอยู่ที่นี่อะ ว่าบอสจะเป็นคนดูแลแอร์เองอะ ไอ้ทุกอย่างที่บอสทำเนี่ย แอร์ไม่เคยขอมันด้วยซ้ำ
แอร์ แอร์แอร์เดี๋ยวก่อนแอร์
อย่าได้หลงเชื่อคำว่ารัก คำว่าชอบ คำว่าจะเลี้ยงดูของผู้ชาย เพราะเขาพูดเพื่อให้ได้เรามา หลังจากได้เราไปแล้ว ทุกอย่าง จะกลายเป็นความผิดของเราทันที
ไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง